สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้เรามาเลือกทุเรียนกันค่ะ ทุเรียนหมอนทอง มันก็จะหนามแหลมๆอย่างนี้ ก้นตูดมันก็จะแหลมๆอย่างนี้ ตูดนูนๆออกมาอย่างนี้ ถ้าเป็นชะนีนะ นี่มันจะป้านๆอย่างนี้ มันจะไม่แหลมพุ่งออกมา อันนี้สุกแล้ว เราจะหาไปกวนกันว่ามันจะเหลือสักกี่กิโล มาชั่งน้ำหนักดู ถ้าเรามีทุเรียน 31 กิโลก็เหลือ 28 กิโล เราก็มาแกะเอาแต่เนื้อมัน เอาเปลือกออกแล้วก็เอาเม็ดออกด้วย แล้วก็มาแกะเอาเปลือกออก เอาเปลือกออกก่อน มันสุกมากเกินไปมันขายไม่ได้ เพราะว่าคนจะไม่กินแบบที่จับแล้วติดมือ คนสมัยนี้จะไม่กินสุกๆ พอมันสุกแล้วก็ต้องเอามาทำถนอมอาหารเอามากวน กวนก็ขายได้ บางคนชอบกินกวนมาก อันนี้มันจับไม่ได้ จับมันจะติดมือ แต่มันยังไม่ได้เสียนะ มันแค่สุก ถ้ามันไม่สุกถ้ามันไม่งอมมันก็กวนแล้วมันก็จะอร่อย เคล็ดลับความอร่อยของสวนเราก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ทุกๆปีมีคนกินแล้วก็จะติดใจติดใจตลอดเลย เราจะใช้ที่มันเพิ่งสุกใหม่ๆ หามๆหรือเพิ่งสุกใหม่ๆ กินไม่ทันอะไรอย่างนี้เราถึงจะเอามากวน แต่ว่าถ้ามันเน่าไปแล้ว มันเกินเวลาไปแล้วงอมเกินเราก็ไม่เอาเหมือนกัน เราก็จะเลือกคัดสรรแต่สิ่งดีๆเท่านั้น ดูสี อันนี้มันไม่งอมเท่าไหร่ มันจับได้อยู่ จับแล้วยังแข็งๆอยู่ เป็นทุเรียนหาม เราก็เอามากวนเพราะว่ามันกินไม่ทัน มันมีหลายลูก อันนี้เราก็ตัดตอนมานะ เราก็นั่งแกะกันเป็นนานเหมือนกัน แกะแล้วก็แกะเนื้อแกะเม็ดหลายอย่าง เนี่ยมันก็จะได้เต็มหม้ออย่างนี้เลย เต็มหม้อแล้วเรายังต้องไปแกะเอาเม็ดออกอีก อันนี้เราแกะแค่เปลือกออกก่อน ความสะอาดและความอร่อยต้องมาควบคู่กันค่ะ เน้นคุณภาพเพื่อให้มีคนถามหาในปีต่อไป พอได้เนื้อแล้ว เราก็มาแกะเอาเม็ดออก แกะเอาเม็ดออกดูซิว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ เอาแต่เนื้อล้วนๆ อันนี้จะเป็นพันธุ์ชะนี พันธุ์ชะนี เวลาเราไปกวนมันจะน้ำหนักมันจะหายน้อยหน่อย น้ำหนักมันจะไม่สุดเยอะ เพราะชะนีเนื้อมันจะข้นๆเหนียวๆ หวานมัน มันไม่เหมือนหมอนทองนะหมอนทองเนื้อมันน้ำหนักจะหายไปเยอะ อันนี้3 โล 3แล้วก็ อันนี้4 โล 9แล้วเราก็มาเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเพื่อความปลอดภัยเราต้องดูแล มาเช็คเตาดูก่อน เช็คอุปกรณ์การทำก่อน เตาไม่ได้ใช้มานานอันนี้เพิ่งเป็นกระทะแรกเราต้องมาเช็คความเรียบร้อยดูก่อน เสร็จแล้วเราก็ เตรียมอุปกรณ์มาเมื่อกี้เราแกะไว้ได้แล้วเราก็จะได้เอามาเทใส่ พอเราเตรียมอุปกรณ์ เตาอะไรเสร็จเราก็ไปแกะเนื้อแล้วเราก็พอแกะได้เราก็เอา มากวน อันนี้ที่เราชั่งมาแล้ว7 โล 2นี่ ดูเหมือนนิดเดียวนะแต่ว่ากระทะมันใหญ่มาก น้ำตาลเราใส่7 ขีด ใส่น้ำตาลไม่เยอะเอากระทะลงมาติดไฟก่อนหัวทิ่มมันหนักมาก เราใส่แล้วเราก็เสียบหูไปข้างนึงแล้วข้างนี้เราก็มัดเนาะ ข้างแรกอะเราก็มัดไว้แล้วไง แล้วก็มาคล้องอันนี้ เริ่มเลยจ้า บ่ายแล้ว เราต้องค่อยๆปรับไฟไปเรื่อยๆทีแรกๆก็ไฟแรงหน่อยได้ พอมันเริ่มข้น เราก็ต้องค่อยๆปรับไฟให้มันเบาลงเบาลง น้ำตาลที่เราชั่งไว้เมื่อกี้ พอมันได้ที่พอมันแห้ง เราก็เอามาใส่ กวนไปเรื่อยๆเมื่อยก็ไม่พัก พักไม่ได้เลยเดี๋ยวไหม้ที่ก้น ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงก็จะได้กระทะหนึ่ง แล้วแต่ด้วยแหละว่ามันมากหรือน้อยถ้าน้อยมันก็จะใช้เวลาน้อยกว่านี้ มันจะหนืดมาก5 โมงกว่า แต่แสงไม่พอถ่าย แสงไม่พอถ่ายวิดีโอ มันหนืดมากแล้วพอมันใกล้ๆได้ที่มันก็จะมีน้ำมันออกมาจากทุเรียนมันก็จะลื่นๆในกระทะ เมื่อสมัยเด็กเคยไถไปแล้วมันกวนไปแล้วมันลื่นตกไปเลย ตกดินเลยกำลังจะเสร็จอยู่แล้วอดกินเลย มันก็ลื่นปื๊ดออกปากกระทะไปเลย อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแผ่ๆไว้นิดนึงให้มันเย็น ให้มันไม่ร้อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บ พอมันเย็นลงเราก็เอาไปชั่ง เพื่อเปรียบเทียบกับอันแรกที่แรกว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ ชั่งแล้ว 4 กิโลเป๊ะ ใครจะมาซื้อสดแบบว่าเอาไปกวนก็ได้นะคะ โลละ 15 บาทจากสวน วันนี้รีวิวเท่านี้นะคะ ฝากติดตามช่องด้วยค่ะ สวัสดีจ้า